เฮ้ย Mindy เธอมาช่วยเราซ่อมตรงนี้หน่อยสิ
โอเคได้ ขอค้อนหน่อย
เนี่ยเราได้เอ่อพี่ตุ้ยกับพี่หญิง เอ่อผมนั้นได้เอ่อเอาไม้เพื่อป้องกันพวกหน้าต่างนะ ข้างนอกก็อันตรายซะด้วยละสิใช่ป่ะพี่ตุ้ยกับพี่หญิง
ใช่ น่ากลัวมาก
อืม จริง
อืม
โอเค Mindy เธอช่วยเอ่อพี่ตุ้ยกับพี่หญิงช่วยด้วยนะ
มาช่วยเหมือนกันช่วยด้วย
อ่า ว่าแต่ไม้พวกเราก็เริ่มหมดแล้วว่าพี่ตุ้ยกับพี่หญิง เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอออกไปซื้อไม้ก่อนนะโอเค
อืม
อ่า
อืม
อย่าลืมนะเธอต้องเอาไม้ปกป้อง
ระวังตัวด้วยนะ
ตัดต้นไม้ดีไหมล่ะ
หน้าต่างเธอต้องเอาไม่ไม่ไม่มันไม่ดี แถมต้นไม้ก็ไม่ค่อยเยอะด้วยในป่า
มาช่วยกันช่วยกันตอกตอก
เดี๋ยวพี่ตุ้ยกับพี่หญิงเดี๋ยวผมออกไปซื้อไม้นะ อย่าลืมเอาไม้ป้องกันกระจกกับประตูนะโอเคหรือโอเค แล้วก็หน้าต่างด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราไปซื้อไม้
เฮ้ย ตรงนี้ พี่หญิง พี่หญิงกับพี่ตุ้ยมาเร็วมาเร็ว
อืม
หน่อยครับ
ดูสิ ตรงนี้ว่างว่างเยอะจังเลย
โอ้ไม้หมดไงเนี่ยคุงไปซื้อไม้อยู่ใช่ไหม
ใช่ โอเค แค่นี้ก็รอนะ เอ่อนะคุง เอ่อ เอ่อ ไปซื้อไม้ พี่ตุ้ยกับพี่หญิงขึ้นชั้นสองกันเปล่า
โอเคทำอะไรกันเหรอ
ไปที่ห้องน้ำเดี๋ยวหนูบอกเอง <laughs> พี่หญิงมาแล้ว
จ้ากำลังตามไป
ก็คือ
มีอะไร
นั่งซ่วมใช่ไหม
เหม็นๆนะเนี่ย
ใช่แล้ว เอ่อ ตรงนี้มันว่างน่ะ
พี่จองไว้แล้วเพราะว่าตรงนี้วิวสวย
ขั้น ขั้นบน ขั้นบนเนี้ย ขั้นบนเนี้ย กระจกเต็มไปหมดเลยแถม
พี่กับพี่หญิงเอาอันนี้ไปเร็ว
เออพี่ว่าถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้นะ
พี่ตุ้ยกับพี่หญิงเอานี้ไป
แล้วเราก็แดนซ์อย่างเงี้ย
พี่ตุ้ยกับพี่หญิงเอานี้ไป
ก็จะแบบว่ามีคนดูเราไงดูดูพี่แดนเร็ว
พี่ตุ้ยกับ
ดู
<laughs>
พี่ชอบแดนเอาแบบนี้โชว์คนเยอะดีใช่ไหม
พี่ตุ้ยกับพี่หญิงเอากล้องส่องทางไกลไป ดูลุงดูดูลุงสิ
โอเคไหนดูดิ
ดู
โอ้
ลุง
โอ้นั่นสาวคนนั้นกำลังเปลี่ยนชุดชั้นในนี่นา
ฮะอะไรอ่ะพี่
เฮ้ยตรงนั้นน่ะเห็นไหมอ่ะโอ้เอ้ยไม่ใช่ให้ดูอะไรหรอ Mindy ให้พี่ดูอะไรหรอ
ก็คือเห็นลุงคนนั้นไหม
ลุงตรงข้ามบ้านเหรอ
อ๋อลุง
ลุงดูมึนๆเซเซเหมือนไปดื่มเหล้าดื่มอะไรมาเนี่ย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยลุงลุงเมายาบ้าหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยลุงเข้าบ้านไปแล้วอะ
เออเมื่อวานลุงเหมือนบ้าเลยเหมือนกินยาแล้วเมาเปล่าก็ไม่รู้
เออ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 นั่นมันนั่นมัน
เสียงอะไรอะ
นั่นมัน นั่นมันใครอ่ะ ออกมานะ ใครก็ตามที่อยู่ตรงนั้นอ่ะ ฟังนะผมจะไม่เล่นกันนะ รีบออกมาเร็ว
อะไรอะ
เฮ้ย Mindy เหมือนลุงเขากำลังคุยกับใครอยู่เปล่าอ่ะ
จริงด้วย แต่ตรงนี้เสามันบังอยู่อ่ะ ฉันเห็นได้แค่เนี้ย หนูเห็นได้แค่เนี้ย
เฮ้ย นี่เป็นโอกาสที่เราจะรู้ความลับของที่นี่แล้ว
เออ เออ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 นั่นนั่นมัน นั่นมันใคร อ้าว
ลุงหายไปแล้ว
ช่วย
เฮ้ยลุงเป็นไรอะ
ช่วยเราด้วย
เสียงร้องโวยวาย ตายแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ลุงเต้นใหญ่เลยอ่ะ
ฮะ
ลุงเต้นใหญ่เลย ลุง ลุงกำลังโดนอะไรก็ไม่รู้
ช่วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เห็นอะไรไหมอะเห็นอะไรผิดปกติเปล่า
ช่วย
ต้องมีอะไรผิดปกติแน่นอนอยู่แล้วอะ
นั่นมันอะไรอ่ะ ลุงได้
ดูท่าไม่ดีเลยนะเนี่ย
เหมือนลุงโดนอะไรดึงเข้าไปนะเนี่ย
ใช่ มินดี้
เข้าไปในดิน
เข้าไปในดินน่ะ
เข้าไปดูกันไหม
เข้า
พี่หญิง มินดี้ ทำไงดี
ไปดูกันไหมอ่ะ
โอ้
ไปช่วยเขา
โอ
เผื่อจะ
ไหมอะ
เคพี่หญิง
ไปช่วยเขา
ปะ
พี่
อ่ะ
ไปช่วยเขาเหอะปะ
หญิงกับพี่ตุ้ยไปเร็ว
ปะไปช่วยเขาเถอะปะ
ไปแล้ว ต้องไปด่วนๆ ผิดทาง
พวกเรามีปืนอยู่ พวกเรามีปืนอยู่ พวกเราก็คงจะจัดการ
ไหนเนี่ย
ผู้หญิงลงไปยัง
พวกนั้นได้นะ
ยัง
พี่หญิงมัวแต่ไปแต่งตัวอีกแล้ว ไปเร็ว
เดี๋ยวผิดห้อง
ดูก่อนเอา
นี่ไงเรามีทางออกพอดีตรงนี้อ๋อไม่ใช่นี่มัน
จับลุงเข้าไปในดิน
มีอะไรจับลุงเข้าไปในดินน่ะ
กระจก
พี่ตุ้ยกับพี่หญิง
กองกองดิน
นี่ประตูหน้าออกประตูหน้าก่อนเร็ว
กองดินน่ะ
โอ้ย
ก็ไป
ลุง
คุณลุงคุณลุง
แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
คะ
พวกเราเตรียมปืน เตรียมปืน เตรียมปืนยัง ปืน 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 พี่ลืม พี่ลืมปืน พี่ขอวิ่งกลับไปเอาที่บ้านก่อน ปืนอยู่ไหน หรือว่าพลั่วแทน โอ้ย
รีบเร็ว
อุปกรณ์เยอะ
เราต้องรีบแล้ว
ลุง
เฮ้ย มีเสียงปืน
โดนดูด
อ๋อ
เสียงระเบิดอะไรบาง
เข้าไปในดิน
ลุงโดนดูดเข้าไปในเย็นดินแล้ว
อย่าง พี่ พี่หยิบ
มาแล้วมาแล้ว
ขวานมา
อ้า
ไหน
โอ๊ยตายแล้ว
อ้า
ฟันขวาน
อ้า อย่าทำลุง
ปิส
ลุงเป็นไรปะเนี่ย ลุงตายแล
ปิ้ส
ว
โอ๊ยลุงเป็นซอมบี้ป่ะเนี่ย
ปิส
ตายแล้วน่ากลัวมากเลยอ่ะมันลุงติดเชื้อ
ลุงโดนกินนี่ ลุงโดนกินน่ะ
โอ้
พี่ตุ้ยกับพี่หญิง
เหลือแต่กระดูกตายแล้ว
ปิส
พี่พี่
นี่เห็นพี่กำลังทำอะไรเปล่า
โอ้น่าสงสาร
พี่
อ้า
พี่กลัวมันฟื้น พี่เลยฟันมัน เดี๋ยว ต้องฟันมันที่หัวเดี๋ยวก่อนเอามันหายไป
ไม่นั่นคือศพ
ไม่นั่นคือศพพี่ตุ้ย
แล้วอ่ะ เฮ้ย ก็ไม่เคยดูหนังหรอ มันเดี๋ยวมันฟื้นขึ้นมาไง เราต้องรีบโจมตีที่สมองก่อน
โดนขา
ลุงโดนฆ่าแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวพี่ไปเอาปืนก่อนนะ พี่ พี่ลืมปืนอ่ะ หาปืนไม่เจอ
กลับกันพี่ตุ้ย
เก็บ เมื่อคืนเก็บที่ข้างเตียงอ่ะ แล้วมันหายไปอ่ะ
พี่ตุ้ย
ปืนครับปืน
หนูเจอปืนพี่ตุ้ยแล้ว
โอเค โอเคนี่แหละพี่ถนัดมือมากพี่เป็นจอห์นวิกขอกลับไปก่อน
ฮะ
พี่จะไปจัดการพวกตัวร้าย
ดีระวังตัวด้วยนะ
ไม่เห็นอะไรหลังบ้านนี่
โอ้ยลุง
เหมือนมันจะไม่มีอะไรเลยอะ
กลับเถอะ
หายตัว
โอเคเรารีบกลับไปล็อกประตูบ้านดีกว่าเดี๋ยวมีใครเข้าบ้านเรา
กลัว กลัว มาเร็วต้อนรับเลย
เหนื่อยจังเลย
จริงด้วย
อยากดูหนัง Hillbilly Elegy แล้วเนี่ยโอ้ช่างเถอะ
นี่เปิดทีวีเลย
ว่าไงทุกคนเราได้ไม้มาแล้ว
โอ้ยหนังจะตู
เนี่ยตึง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 
ลุง ลุงตรงข้ามบ้านนะนี่คุง
เราได้ไม้มาแล้ว
เฮ้ยเออ
อะไรเหรอทุกคน
รถฆ่าตายอ่ะลุง
เฮ้ยรีบ รีบเข้ามาเร็ว
ลุงโดนฆ่
ตรงข้ามบ้านอ่ะ
รีบเข้ามาเร็วเฮ้ย
า
เข้ามาเร็ว
ล็อกประตูคนนี้เป็นใครไม่รู้จักล็อกล็อก
เรารีบล็อกเถอะ
ล็อกล็อกโอเคล็อกเรียบร้อยแล้ว
ทุกคนเรามี
เราจะไว้ใจใครไม่ได้
ทุกคนเรามีข่าวดีเราได้แดะไม้มา แต่เนี่ยขนหนักมาก
ใช่แต่ลุงโดนกิน
โดนกินยังไงหรอมดี้
ขอบใจนะในคุง
จะว่าไปนะลุงลุง
ลุงเสื้อขาดแล้วก็โดนดูดเข้าไปในดิน
เออ
เหลือแต่กระดูกเลยอ่ะ
แล้วก็เหลือแต่กระดูกเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เออมันน่ากลัวมากเลย
ลุงโดนอะไรดูดเข้าไปในดินอะ
ไม่รู้แต่ว่าที่เรารู้ลุงตาย
นิคุง
ลองดูดิลองดูทางรูดิ
แล้ว
ดูหน้าพี่
โอ้
นิคุงดูหน้าพี่
โอ้โห น่ากลัวจริง
พี่
ตกใจมากเลยอะ
พี่ตกใจ
เหมือน
สินะ
พี่เหมือนไปเจอผีมาเลยอะ
พี่ตกใจแบบนี้ พี่ตกใจ
ทำไม ทำไมหน้าพี่เหมือนไปเจอผีมาเลยอะ
ดูดูเออ
พี่ตุ้ยลองดูกันป้าว่าอะไรดึง
<laughs>
โอ้
ลุงเข้าไปในดินอะ
อ๋อเฮ้ยพี่มึนแล้วอ่ะพี่พี่มึน
เออเออพี่หญิงพาพี่ตุ้ยไปนอนสิเดี๋ยวผมกับเออมินดี้จะดูลาดลาวว่าอะไรดูดลุงเข้าไปในดินโอเคพี่หญิง
อ๋อไม่เป็นไรพี่
จ้า
พี่หญิง
หายแล้วพี่ไม่อยากนอนเพราะว่าพี่กลัวแต่ว่าตอนนี้เซนิดนึงอะนะ
ดูดิดูดิ มีอะไรบ้างอะมินดี้
ไปนั่งโซฟาก่อนไหมล่ะ
ว่าแต่เธอบอกดิว่าลุงโดนดูดไปตรงไหนอะ
โดนดินดินกองดินตรงนั้นน่ะ
ลองขึ้นไปดูชั้นสองปะล่ะ
เอาอันนี้ไปนะคุง อันนี้ไป
อ่ะแต่อย่างแรกอย่าพึ่งนะ เดี๋ยวเราต้องอย่าลืมนะมินดี้วางไม้ไว้บนนี้นะโอเค
เนี่ยเนี่ยส่องส่องกล้องกับกล่องกล้องส่อง
เออโดนดูด
แน่
กล้อง
ลุง
ตรงแถวแถวนี้เดี๋ยวก่อนนะ
ลุงโดนดูดเข้าไปในดินนั้นเหรอ
ดิน ใช่
เข้าไปในกองดินเหรอ
ใช่แต่ไม่รู้ดินมัน
มินดี้
กองเยอะแยะเลยอะ
เธอสังเกตป่ะว่าที่บ้านลุงอ่ะมีถังเออมีขยะเยอะเลยเนาะพี่ตุ้ย ที่บ้าน
อืม
อ๋อ
ลุงอ่ะมีขยะเยอะเลยเนาะ
อืมใช่
อ๋อฮะ
อ๋อ คุณลุงเขาน่าจะทิ้งขยะไว้จนมันกลายเป็นกองขยะ
จริงด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนดูดูก่อนนะเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างนิดนึง
ว่าแต่ ทุกคนเอามินดี้มาเร็วมินดี้ ง่ายๆก็คือลุงโดนดูดเข้าไป
อะไร
ทุกคน
ในกองขยะ
เออใช่
โอ้โห
แต่ว่าอะไรอ่ะพี่ตุ้ย
ทุกคนอยู่ที่เดิมแล้วก็ส่องกล้อง
เออพี่ตุ้ย
เฮ้ยประตูมันล็อกเปิดไม่ได้อ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเปิดเองพี่ตุ้ยเออ
อ๋อได้แล้วนี่อยู่ที่เดิมนะ ดู
อุ๊ย
ดื้อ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 
เฮ้
ดื้อดื้อ
พี่ตุ้ย
เห็นพี่ตุ้ย
ดื้อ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 
อย่าพี่ตุ้ย
ด้วย
อะไรไปติดกับใจจะไปเต้นอีก
พี่ตุ้ย พี่ตุ้ยระวังพี่ตุ้ย
เฮ้ยอะไรอยู่ข้างหลังเฮ้ย
พี่ตุ้ยกลับหัว
บ้าไปแล้ว
พี่ตุ้ยเออพี่ตุ้ยลุงอ่อม
คุณลุงเพิ่งจะตาย
พี่ตุ้ย
จริงเหรอ
กล้าออกไปเต้นอีก
คุณลุง พี่ตุ้ย
โอ้โห
พี่ตุ้ย
พี่ตุ้ย
คุณลุงเขาโดนดูดเข้าไปใน กองขยะเหรอ
เออเราไปสืบกันเถอะ
ดูดิ
มัน
เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนนี่นี่มันเหมือนกับ
พี่หญิงลงมาเร็ว
เขากำลังจะก่อปืนเอ้ยก่อกองไฟใช่ไหม ตรงเนี้ยก่อกองไฟอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อน่าจะเป็นแคมป์ไฟที่ของ
แล้ว แล้วตรงเนี้ยมันคือเขาจะทำอาหาร
ที่ปิง เออเออ
แต่ดูดิ
แล้วตรงนี้มันคือกองนี้ไงที่เขาหายไป
ตรง ตรง
ใช
เขาโดน่ดูดเข้าไปในกองขยะเหรอ
ใช่แล้วเนี่ยเราลองเข้าไปมันเอ้ยติด
ดูดิ อย่าอย่าเอ้ย
ติดเฮ้ยอ๋อปีนลงมาได้ตกใจ
เฮ้ย ระวังตัวด้วยนะ ไม่มีใครอยากโดนดูดเข้าไปหรอก
เฮ้ยพี่ว่าเราเข้าไปดูในบ้านของลุงดีกว่าเผื่อจะมีบันทึกลับซ่อนอยู่
จริงด้วยรีบไปดีกว่า
นี่ไงโอ้โห
เขาเปิดประตูค้างไว้อะ
บ้านหรูเหมือนกันนะเนี่ยดูสิเตียงนอนสามที่นอน
โห ลุง เตียงลุงนี่แฟนซีมาก
ที่นั่งนิ่มอ่ะ
เออ
แต่ว่าคุณลุงเขาอยู่คนเดียวอ่ะเขาไม่มีครอบครัว
พี่ตุ้ย ช่วยหน่อยตึงตึกเราเปิดไม่ได้อ่ะ พี่ตุ้ย
นี่ไงเข้ามาแล้ว
โอเค
เออว่าจะเตะแต่ว่ามันเข้ามาได้เอง
พี่ตุ้ยดูข้างหลังดิว่าแต่เออพี่ตุ้ย
เออ เฮ้ยข้างหลังเขามีสนามสนามบอลด้วยอ่ะ
กับพี่หญิง พี่ตุ้ย
อุ้ย
โอ้โห
หรูหราเนาะ
มองเห็นเป็นเหมือนคนจนแต่ว่าไฮโซเหมือนกันนะเนี่ย
ลุงเมธ
เอาออกไปก่อน
ลุงเมธ
เฮ้ยเจอหลักฐานอะไรบ้างอ่ะ
เออคุณลุงเขาไม่ได้ทำอะไรเออ นี่
ทำไมไฟห้องน้ำมันอยู่ดีๆก็ดับเฮ้ย
ทุกอย่างก็ดูปกตินะเนี่ย
เฮ้ย
รีบ
ไฟมัน
เฮ้ยไฟมันกระพริบ
กลับไปเถอะ
ไฟมันกระพริบ
กลับ
เดี๋ยวไปกันเร็วไปกันเร็ว
เฮ้ยหนีแล้ว
ไปกัน
ไปกัน
หนีหนีว้
ไป
หรือว่า
า
อ้า
ลุงเขาไม่ได้จ่ายค่าไฟ
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนไฟจะไหม้ด้วยอ่ะ
แอด
ไม่รู้ตาฝาดหรือเปล่า
ฮะที่นี่
มาเร็วมาเร็ว
ทำไมที่นี่ ไฟปิดปิดดับดับพวกเราก็
มาเร็ว มาเร็ว
เฮ้ยหรือว่าลุงกลายเป็นวิญญาณ
มัน
ไม่ใช่หรอกลุงเขาโดนอะไรเข้าไปเหมือนสัตว์ประหลาดเลย
พี่หญิง
อันนั้นเฮ้ยวันเก็บขยะแล้ว
โอ้ไม่นะดู
ตี
โอ้ โอ้ยดูโอ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้ยโอ้
เออเฮ้ยอย่าอย่าอย่ามินดี้
ยโอ้
อะไร
ยปวด
พาพี่
อ่ะพี่ตุ้ย
หัว
พา
ปวด
พี่ตุ้ย
พี่ตุ้ย
หัว
เป็นไร
เข้าไปดิ
ปวดหัว
พาพี่พี่ตุ้ยเข้ามา
คือเมื่อกี้ปวดหัวนิดหน่อยอ่ะ
พี่ตุ้ย
พี่ตุ้ยเป็นไรอ่ะ
ไฟดับหมดทุกที่เลยอะ
พอดีพอดีกลัวไฟดับเลยปวดหัว
พี่ตุ้ยไฟดับไปหมดเลยอะนี่มันไม่ใช่เกม
จริงด้วยนะ
เฮ้ย
อ๋อพี่ตุ้ยเอามากับผมเร็วมากับผม Mindy กับเออ Mindy กับพี่ตุ้ยมาเร็ว
เดี๋ยวไฟดับมองไม่เห็นแบบตาสั้นเดี๋ยว
มอง
อ๋ออ๋อ
ก่อน
ไม่เห็นอ่ะ
เอาอยู่นี่โอ้
เราเรามีไฟฉายแล้ว ตามมาเรามาเร็ว
โอ้ โอเค
เออ
เออเดี๋ยวไปซ่อมไฟกันเดี๋ยวไปซ่อม
ไฟฉายแสงสว่างมาก
เออดีนะ
ไฟกันนะทุกคน
ดีนะที่ได้คงมีไฟฉาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดนะฟีดโอเคมาเร็วฟังนะกระโดดขึ้นไปนะ
เฮ้ย นี่มันทางลับนี่นะ
อ๋อนี่คือเออห้อง้ขั้นบนห
โอ
<laughs>
ลังใต้ถุนอะ
โอเค
ใต้ถุน
ขึ้นมายัง
เจ๋ง
โอเค
พี่หญิง
เป้งไปเลยอ่ะ
เอ่อ
ล่ะ
โอ้
ยังไง
พี่หญิงเราตกข้างล่างนะมา
สุดยอด เย้
พี่หญิงมาเร็วพี่หญิง พี่หญิงกระโดดขึ้นมาได้เปล่าพี่หญิง
ขึ้นมาได้เลย
งั้นงั้นพี่หญิงรอข้างล่างนะ
ขึ้นมาเร็วเพราะว่าถ้าเกิด
เออ
มีใครบุกเข้ามาที่นี่คือที่สุดท้ายที่เราจะปลอดภัย
เออพี่ตุ้ย พี่ตุ้ย เอาอันนี้ไปซ่อมไฟสิพี่ตุ้ย
โอเค ซ่อมไฟก่อนซ่อมไฟ
ในที่สุด พี่หญิงก็ขึ้นมาได้แล้ว
โอ้โหเดี๋ยวนะที่นี้มันแคบมากอ๋ออยู่ตรงนี้ไงที่ซ่อมไฟซ่อมไฟ
โอเคซ่อมไฟ
โอ้
ซ่อมไฟ
นี่ห้องใต้หลังคาเหรอเนี่ย
พี่ตุ้ยซ่อมไฟได้พี่ตุ้ยซ่อมไฟได้เออเออเออ
เออ เออ
เฮ้ยพี่ตุ้ยไฟเปิดแล้วพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยลองเปิดไฟสิพี่ตุ้ยลองเปิดลงมาเปิดไฟสิ
พี่ตุ้ยเก่งจังเลย
เดี๋ยวหนูไปเปิดไฟเอง
อ่าโอเค ข้างบนนี้
อุ๊ยเปิดแล้ว
พี่ พี่ตุ้ยลงมาแล้วพี่ตุ้ยเออพี่ตุ้ยลองเปิดไฟตรงนี้สิพี่ตุ้ยลองเปิดไฟในนี้ดิพี่ตุ้ย เออให้พี่ตุ้ยเปิดไฟ
เดี๋ยวลองก่อน โอเค
โอเคมาแล้วพี่ตุ้ยตรงเนี้ยพี่ตุ้ยลองเปิดไฟซิตรงเนี้ย
ตรงไหนอ่ะ
อ๋อตรงข้างหลังอะพี่ตุ้ยทางเนี้ย เข้ามาเลยลองเปิดไฟซิเห็นเปล่าสวิตช์ไฟอะพี่ตุ้ย หุยเย้
โอเคติดแล
โอ้ยพี่ตุ้ย
้ว
พี่ตุ้ยเป็นฮีโร่เฮ้ยอย่างนี้
เก่งจังเลย
พี่ตุ้ยเก่ง
เออพี่หญิงไปทำเค้กให้พี่ตุ้ยซิพี่ตุ้ย
ได้ได
แต่
สมควรได้
้
เราจะมากินเค้กกันในตอนนี้เนี่ยนะ
เค้ก
ฮะตอนที่ลุง
เออ
เฮ้ยเราต้องแจ้งตำรวจไม่ใช่เหรอก็ลุงตาย
ตายเหรอ
เออใช่
อ่ะลุงตายอ่ะ
จริงด้วย
แต่ว่าจำไม่ได้หรอตำรวจเขาก็ตายอ่ะ
พี่ตุ้ยฉลาด
โอ้
จำไม่ได้หรอตำรวจเขาก็โดนลากเข้าไปใน
ดู ดูท่าตื่นเต้นดูท่าตื่นเต้นก่อนเออตื่นเต้น
เออ เออพี่ตุ้ยจำไม่ได้หรอที่ที่ตำรวจโดนลากเข้าไปในหมอกอ่ะ
จริง ฉันไม่รู้เลยนะว่า
แต่ว่าสถานีตำรวจก็น่าจะมีหลายคนหรือเปล่า แล้วก็โอ้โหเราก็ไม่มีนักข่าวมาเลยเนาะว่าตำรวจหาย
งั้น
เอ้ยมันอะไรของมันเนี่ย
งั้นพี่ตุ้ยฟังนะเออเดี๋ยวแบ่งเป็นสองทีมนะเออพี่ตุ้ยกับเดี๋ยวกับเราอ่ะจะไปสำรวจที่สถานีตำรวจส่วนเมนดี้กับพี่หญิงอ่ะจะช่วยกันเออเอาไม้ใหม่ๆมาซ่อมบ้านโอเคมาแบบ defense อ่ะ
ได้ได้ได้
โอเคไปลง
ได้ได้ได้
ไปเถอะพี่ตุ้ยเราต้องไป
ลงลง
โอเค
ลง
หาว่าเออพี่ตุ้ย
นี่
เฮ้ย
เอารถ
พี่หญิง
เฮ้ยใครมาไม่รู้ไม่รู้จัก
ต่อต่อต่อตรงนี้
เอาไปเหอะช่างมัน
ต่อตรงนี้ ตรงนี้โล่งมากเลยอ่ะพี่หญิง
เออพี่ตุ้ย เออพี่ตุ้ยเอารถอันไหนเหรอ
นี่
อ๋อเดี๋ยวพี่เลือกก่อนนะ พี่คิดว่ามันต้องเหมาะกับพวกเราแน่รถคันนี้
ตรงนี้
เพราะมันสองที่นั่ง
ไม
โอเคไปกัน้ขับเออ
ปะ เออ
พวกเราวางไม้แล
ไปเลยพี่นั่งข้างบน
้ว
พี่นั่งข้างบน่ได้
นี
ไปเถอะพี่ตุ้ย
นี่ ต่อตรงนี้เลยนะพี่หญิง
ไปสำรวจที่สถานีตำรวจ
ตรงนี้ โอเค ตรงนี้เสร็จแล้ว
โอเคพี่ตุ้ยไปเถอะสถานีตำรวจน่าจะอยู่แถวๆนี้นะในเมืองในเมืองก็อากาศดีนะวันเนี้ย
ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ พี่หญิงเสร็จแล้ว เหลือแค่ตรง
มาแล้วพี่ตุ้ย
เอ่อ โอเคจบแล้วพี่หญิง
ไปแล้วเหรอ
พี่ตุ้ย
ใช่
ไม่เห็นมีตำรวจเลยอะ
อุ้ยตรงนี้ตรงนี้
พี่ตุ้ย พี่ตุ้ยเห็นปะมันเหมือนมีอะไรกลิ่นเหม็นๆอะ
เฮ้ยเราก็ดูแล้วเดี๋ยวเราไปรายงานแล้วกัน
อุ้ย พี่ตุ้ยดูมีโฟลเดอร์เยอะเลยอะพี่ตุ้ย
เฮ้ยก็รีบกลับไปบอกดิเขาพูดกันอย่างนี้เขาไม่รู้เรื่องหรอกไป
เราเราเจอ แต่เราควรขโมยไปอ่
นี
เอ
อกโฟลเดอร์อะ
๊
เออเดี๋ยวเขาไปบอกเขาอะ
แฟนเถอะแฟนเถอะ
อืม
โอเค
มาแล้วพี่ตุ้ย
กลับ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 
พี่หญิง แค่นี้ก็ต้องรอ เอ่อ พวกพี่ๆแล้ว
อ่าพักเหนื่อยกันก่อนเนาะ
เอ่อ พี่ตุ้ยกับเนคุง
เอ
โอเค
อ ใช้แรงงานสาวๆตอกไม้ เหนื่อยเลย
อืม
เหนื่อย
ว้า
แอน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  มาแล้วแอนแอนกลับมาบ้านแล้ว
อืม โอ้ดูเหมือนว่า
เราเจอ
นักคุงกับพี่ตุ้ยมาแล้ว
ไม่เอ่อเพราะเราไม่เจอตำรวจแต่ข่าวดีก็คือพอเจอข้อมูลที่สถานีตำรวจมันเหมือนเป็นโฟลเดอร์
จริงเหรอ ขอหน่อยขอดูหน่อยสิ
ข้อมูลว่าอะไรนะคุณ
นี่ทุกคน
เออเดี๋ยวระวังอะไรเหรอพี่ตุ้ย
ข้อมูลว่าไง
เปล่าก็อยากจะเล่าว่าที่สถานีตำรวจเมื่อกี้เพราะว่าไม่มีคนเห็นใช่ป่ะมันไม่มีคนเลย
อยู่ไหนโฟลเดอร์ อันนี้ โอเคเจอแล้วนี่ไงเอกสารของพวกตำรวจอ่ะ มันเขียนว่า
หมายถึงเนี่ยเหรอโฟลเดอร์
เออใช่โฟลเดอร์ของตำรวจอ่ะมันเขียนว่าเนี่ย พวกทหารนั้นได้ทำหมอกขึ้นมา
จริงเหรอ
อ๋อถึงว่าเมืองนี้มันหมอกเยอะเพราะพวกทหารไงพี่ตุ้ย
อ๋อ
ดูเหมือน
เขาทำแก๊สอะไร
ทำทำมาทำไมอ่ะ
ดูเหมือนว่าพวกทหารกำลังทำ
ถึงได้
research หรืออะไรอยู่แล้วเขาก็เผลอปล่อยแก๊สเข้ามาในเมืองอะหมอกอะ
อ๋อว่าแล้ว
แย่จริงๆเลย
เมืองนี้ก็เลยหมอกเยอะไง
อื
ส่วนมันเขียนว่าพวกทหารอะเจอเหมือนปลาหมึกยักษ์เลื้อยอะ
ม จริงเหรอ
เออแล้วมันกินพวกทหารไปทั้งหมดแล้วพวกตำรวจด้วยอะแต่ว่าที่เราคิดก็คือ
น่ากลัว
แถมฆาตกรก็ได้ออกมาจากคุกเมื่อพวกตำรวจโดนฆ่าฆาตกรก็แหกคุกกับพี่ตุ้ย
พี่ตุ้ยเป็นไรอ่ะ
ผมเป็นลมและเอือเป็นลม
เออ
พี่พี่ตุ้ยเป็นไรอ่ะ
ออกมาหน้ามืด
ไหนในคุงเป็นไงบ้างเนี่ยใน
เฮ้ย เฮ้ยนะคุงทำไมตัวสี
เฮ้ย
คุง
ขาวอ่ะ
ในคุง
ตายแล้วในคุง
นะคุง
ในคุงไม่
นะคุง
โอ้
นะคุง
ไม่ ไม่ ไม่จร
เออิเป็นลมเป็นลมเป็นลมใจเย็นทุกคน
ง ไม่จริง อ๋อไม่จริง
เราเราเป็นลมเราเป็นลมเรา ไม่เป็นไรพี่ตุ้ย
ยังไม่ตายยังไม่ตายแค่เป็น
อ๋อ
อ๋อ
ลม
ตกใจหมดเลย
ตึงตึงตึงเสียงอะไรอ่ะพี่ตุ้ยเออฟังนะไม่ได้
เสียงอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ตามลงมาตามลงมามันพี่หญิงตามมามันไม่ปลอดภัย
พี่ตุ้ยมาเร็วมาเร็ว
ตึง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 
แอบในนี้
ฟังนะ เออพี่ตุ้ยเออพี่หญิงเข้าไปแอบข้างในนะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค เฮ้ย
โอ้ยแน่น
ตึ๊ดล็อกประตูเดี๋ยวอย่าลืมนะเดี๋ยวเราออกไปดูเองนะว่าตึงตึงตึง
ได้ค่ะเฮ้ยพี่ตุ้ยกับพี่หญิงมีอะไรอ่ะ แอบแอบแอบ
เออทุกคนในบ้านมันเริ่มมีหมอกเยอะแล้วอะทุกคน เราคิดว่ากระจกมันแตกอะทุกคน หมอกมันรั่วเข้ามา
อะ อะ
ตุ้งตุ้ง
ทำไม
โอ
ตุ้งตุ้งตุ้ง
มันหมอกเย้อะขนาดนี้เนี่ย
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยว
อะไรมองเลยไม่เห็นเลยอะ
โอ้มองไม่เห็นเลย
จริงด้วยอ๋อมองไม่เห็นเลยอ่ะ
หมอกเยอะ
ลายตาไปหมดเลย
มองไม่เห็นเลยเลยอ่ะเออ
ตุ้งอ้าวว้าว
อานะคง
เฮ้ย
เสียงอะไรกันเนี่ย
ตายแล้ว
นะคง
มองอะไรก็ไม่เห็นเลยอะ
อ้าเอาฉันออกจากที่นี่เออ
ในคุง
ฉันเอาแล้ว
ในคุงอยู่ไหน
รีบไปเร็ว
ในคุง
รีบไปหานะคงเหรอ
เฮ้ยออกไปเร็วเดี๋ยวเราหายใจไม่ออก
โอ้ยไอ้คุณ
เดี๋ยวเราหายใจไม่ออกเร็วออก
รีบออกไปแล้วเออ
คุณโอ้
ออกเร็ว
เออ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเกือบตาย
น้าคุงหายไปไหนกันเนี่ย
ในคุงหาย ทุกคน ทำไงดีอะ
เน็ตคุ
น้าคุ
ง
ง รีบไปแอบที่ ในนี้กัน ไปแอบที่บ้านลุงกัน เราคิดว่าที่บ้านเราไม่ปลอดภัยแล้ว
ฮะ โอ้โอ้ใช่เพราะบ้านเรามีแต่ควานอ่ะมันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่มาเร็ว โอ้ยเหนื่อยพักก่อน
โอ้
หมอกมันเข้ามาเร็ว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  หมอกมันเข้าไปในบ้านพวกเราแล้วว่าพี่ตุ้ยกับพี่หญิง
โอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน
ไม่อยากเชื่อเลยว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นกับพวกเรา
เหม็นควันด้วย
เออ
นึก
เน็ตคุงเป็นยังไง
เออเออ
คุง
บ้างก็ไม่รู้เนี่ย
ในคุงในคุงหายไปแล้วเหรอ
เสียงกรีดร้องของนักคุงตอนนั้น
เรียกก็ไม่มา
เออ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 
แต่ว่าเราเห็นอะไรในกระจก อ้า อ้าตัวอะไรอ่ะตัวอะไร
ฮะ โอ้ย
หัวใจจะวาย
เฮ้ยมี
อะไรเนี่ย
เมื่อ
อะไรอ่ะ
เสียงอะไร
กี้ตัวอะไรอ่ะ
มินนี่ มินนี่เจออะไรเหรอ
เมื่อกี้มันเหมือนเป็นสัตว์ประหลาดแล้วก็มีปาก ปากใหญ่ยักษ์เลย
โอ้
โอ้ <coughs> หมอก
เฮ้ยโอ้ยหมอกตามมาอีกแล้ว
หมอกหมอก
ไอ้หมอกบ้าไอ้หมอกปีศาจ
หมอกมันมาได้ไงเนี่ย
ไอ้หมอกปีศาจเอ้ย
ดูตรงนี้สิ
ทำไงดีเนี่ย ไปที่ไหนก็มีแต่หมอก
เราไม่เห็นอะไรเหมือนกันนะ เออ
เออเออเออ
เออเออเออ
โอ้ยจะหายใจไม่ออกอยู่แล้ว
เออโอ้ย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 โอ้
ออก <coughs> จะสลบ ออกจากที่
โอ้ย
ยโอ้ย
นี่เถอะ
ตุ้ยพี่ตุ้ยพี่ตุ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เอาไงดีออกข้างนอกไหม
เออพวกเราต้องเอาไม้มาต่อตรงนี้เออ
ออก ออกไม่ได้ออกไม่ได้ เออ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 
มาไม้มาต่อตรงนี้
ว้ายสัตว์ประหลาดอ่ะ
อ้า
ไม้ตอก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 ไม่ออกเลยอ่ะตอกแล้วเนี่ย
พี่ตุ้ยไปตอกตรงประตู มันจะเข้ามาแล้ว
ตอกไป เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวสัตว์ประหลาด เฮ้ยดูนั่นสิ มันคือสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวมีคนตายด้วยมีคนตายอ่ะมันถูกมันกินอ่ะ หน้ามันเป็นปากทางหน้าเลยอ่ะ
จริงด้วย
ทำไมเรา
โอ
มันอยู่ข้างนอก
ต้องเจอเรื่องแบบ
้ย
นั้น
นี้ด้วยเนี่ย
โอ้
แอบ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 พี่ตุ้ยกับพี่หญิง
ย นี่มันเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ยแต่ฉันฝันไปหรือเปล่า
มาตอกตรงนี้ตอก ตอกตรงนี้เสร็จแล้ว ก็น่าจะเหลือ หลังบ้าน ตรงนี้ มาเร็วมาเร็ว หวังว่าสัตว์ประหลาดจะเข้ามาไม่ได้นะพี่ตุ้ยกับพี่หญิง
เฮ้ย มันมีกระดูกอะกลายเป็นกระ
กระดูกอะไรอ่ะ
กระดูกคนอะ
อ้า อ้าหมอกมันเข้ามา
เฮ้ย
หมอกมันเข้ามาได้ไงเนี่ย หมอกมันเข้ามา
ใครก็กระดูกใครอะเนี่ย อ้
หมอกมันเข้า
เออเออ
าย
มาอ้
ใครก็ได้
กลัว
า
เปิดประตูหน่อยตึงตึงข้างบนน่ะตึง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 
น่ากลัว
ข้างบนเหรอ
ฮะ ข้าง
เปิดหน่อย
ข้างบน
บน
ขอร้องเปิดหน่อยเปิดหน่อย ปลดล็อกประตูเพื่อเปิด
เปิดเปิดเปิด
ปลดล็อกประตูขอร้องปลดล็อกประตู
แล้วมันเปิดยังไงเนี่ย
รีบปิดเร็วรีบปิด
ว้ายออกเดี๋ยวฉันอยู่บนหลังคา
อะไรเหรอคะคุณตำรวจหรือว่าจะเรียกว่า
คุณนายอำเภอ
คุณนายอำเภอ
เออเนี่ย
เป็นไรไหมคะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
เมื่อกี้เรากำลังตรวจลาดตระเวนในเมืองอะแล้วอยู่ดีๆจากตอนแรกที่ตอนแรกกับปกติในเมืองมันก็จะมีหมอกอ่อนๆใช่ปะแต่วันนี้ท้องฟ้าก็สดใสแปลกๆอยู่ดีๆหมอกก็มาเยอะเลยอะเราก็รีบขับเพื่อหนีจากหมอกแล้วเราก็ขับมาชนแถวๆเนี้ยแล้วเราก็วิ่งขึ้นมา
ใช่
เนี่ยทุกคนฟังนะเราโดนอะไรข่วนไม่รู้อะ
หมายความว่าคุณติดเชื้อเหรอคะ
เป็นอะไรมากไหม
ติดเชื้ออะไรเราโดนเหมือนสัตว์ประหลาดอะไร เหมือนเหมือนมันสัตว์ประหลาดมันมีแต่ปากมันข่วนหน้าเราอะฟังนะเราก็ไม่รู้นะแต่ว่าเราโดนข่วนไปทั้ง
เจ็บมากไหมคะเนี่ย
ก็เจ็บแหละแต่ว่าฟังนะเออพวกเธอชั่วอะไรกันเหรอ
ชื่อว่า Mindy ค่ะ
หญิง
ส่วนอัน
เออ
ค่ะ
นี้พี่หญิงกับพี่ตุ้ย
ผม ผม ครับผมชื่อตุ้ยครับ
พวกเจ้ามีปืนยัง
มีค่ะ
มีค่ะ
เออเมื่อวันก่อนไปซื้อแล้วครับ
โอเคดีดีดี ฟังนะพวกเธอ เออ เออ เออ
เป็นไรไหมคะ
เออ
ฮะ
เขาสลบไป
เฮ้ย
นายอำเภอ
แล้ว
คุณตำรวจ
เป็นไรเนี่ย
เออ พวกเธอ
คุณตำรวจเป็นไรไหมอ่ะ
ฟังนะเดี๋ยวเราขอพักผ่อนพวกเอ่อช่วยตามหายาหรืออะไรได้ปะแก้เจ็บในในรถเนี้ย
ได้ นี่พี่ตุ้ยกับพี่หญิงพวกเราต้องไปซื้อแล้วอะ
ไม่เราหมายถึง
แต่ถ้าเราออกไปข้างนอกเราก็เจอไอ้ตัวหน้ายิ้มมาสิ
หารถ หายาในรถเนี้ยมันน่าจะมีนะ
อ๋อหายา
ยาแก้
เฮ้ยแต่ข้างนอกมีตัวหน้ายิ้มนะ
แก้เจ็บ
โอเคอุ๊ยในตู้เย็นมีอยู่อันนึงอ่ะ
เออนี่ไงยาพอดีเลยหยิบเร็ว
เออ เราเราคิดว่าเราจะเป็นลม
นี่
เออขอบคุณยาแก้เจ็บนี่มันยาอะไรเนี่ยนี่มันยาบ้าเหรอ นายหาอีกยาหนึ่งได้ปะ
โอเค
เราเราเราเป็นลม
อุ๊ยในนี้ไม่มีแล้ววะในนี้เปล่าเนี่ย
เออเออเลยเลยคิดว่าเออ เออ
อันนี้น่าจะมีโอเคอุ๊ยหาเจอนี้แล้วอ่ะ
เออเออเออ
เฮ้ยเขาอ้วกมาเป็น
เออ
โอ้ย
สีเขียว
เฮ้ย นี่เหมือนคุณตำรวจติดเชื้อเลยอะ
ผิดปกติแล้วอ่ะ
คุณตำรวจติดเชื้อหรือเปล่า
ฟังนะพวกเธอมียาแก้เจ็บปะ
มีให้ไปแล้ว ค่ะเนี่ย
นั่นมันยาบ้า
ก็ก็ในนี้
ดูเหมือนว่าลุงคนนี้เขากินเขากินยาบ้าเยอะเหรอ ว่าแต่พวกเธอรู้หรือเปล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะในที่สุด
นี่ไง
พวกเธอเราขอหลับก่อนนะ
โอเคต้องให้คุณตำรวจเขาพักผ่อนแล้วอ่ะมิน
พวกเราต้องทิ้งคุณตำรวจแล้ว คุณตำรวจติดเชื้อ
หญิงทำไงดีอ่ะหญิง
ขึ้นไปข้างบนกัน
อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วล่ะแล้วว่า
พวกเราต้องรอดไหมเนี่ย
ทิ้งเขาเถอะเขาน่าจะติดเชื้อ
โอ้มินดี้พูดมีเหตุผล
ไปไปไปขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นไปบนหลังคาดีกว่าอย่างน้อยเราจะได้ มองเห็นข้างนอกรอบๆ
ไปที่รถแล้วพวกเราต้องรีบออกจากที่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนว่ามีอะไรข้างล่างเกิดขึ้นบ้างเกิดเราลงไปแล้วดูดิมีคนเต็มเลยอ่ะ
ฮะสัตว์ประหลาดหายไปแล้วนี่
แต่ว่าดู ดูเหมือนเป็นคนแปลกๆอ่ะ
จริงด้วย
ข้างล่างอ่ะ ดูกล้องส่องทางไกลสิ
เห็นแล้วพี่ตุ้ย
ผิดปกติมาก
เขาน่าจะเป็นเด็กสองคน
เดี๋ยว มองไม่เห็นเลยเดี๋ยวก่อนนะ
เด็กสองคนที่วิ่งเล่น
หายากหายาก
แต่พวกเราต้องออกจากเมืองนี้แล้วล่ะ มันเป็นอะไรไม่รู้ อืม
เฮ้ยเขาขโมยรถเราอ่ะดูดิเขาขโมยรถเรา
นั่นมันคนละรถ
ตายแล้ว
มันรถสีม่วงของเราไง
จริงด้วย
เออเขาขโมยอ่ะโอ้ย
ไงเขาออกไปแล้วเขาออกไปแล้วเขาจอดแล้วนะ
พวกเรา พวกเรากระโดดลงไปกัน
เฮ้ยเดี๋ยวมันอันตรายเอาเออมีบันไดตรงไหนบ้างอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ที่เดิมที่เดิมที่เดิมกลับที่เดิม
จะบ้าเหรอ เดี๋ยวก็ขาหักหรอก
แต่ว่าประตูมันล็อกแล้ว
ลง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 
ลงไปสิเฮ้ยระวังนะตำรวจเขายังปกติอยู่หรือเปล่า
นี่ นิ่ง ทิ้งเขาไปเถอะ
เฮ้ยเขาหายไปแล้วอ่ะเขาหายแล้ว
นะ ตายแล้ว
ดูดิ เฮ้ยหรือว่าเขาจะกลายร่าง
เออรีบออกจากที่นี่ดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยเร็ว เฮ้ยสัตว์ประหลาด
อ้า
โอ้ ย
นี่แน่
ยิง ยิง
นี่มันตัวอะไรเนี่ย
ยิงยิงยิง ยามันไม่เป็นไรเลยอ่ะ มันไม่เป็นไรเลย ต้องใช้ขวานแล้วต้องใช้ขวาน
โอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย
ใช้ขวานมันใส่มัน
ฮะ
ด้วย
ยา
อย่าเอาพี่หญิงไป
โดนจับ
เฮ้ยพี่หญิงถูกลักพาตัวเหรอ โอ้ยรถ
เนี่ย เออ
นี่แน่
มันขึ้นไปแล้วรีบไปแล้ว
เราต้องตามล่ามันเราต้องตามล่ามันเพราะว่า
พวกเราทิ้งมันไม่ได้ มันหายไปแล้วนี่
มันต้องเป็นตัวการของเรื่องทั้งหมดนี้แน่เลย
จริงด้วย อ้าวพี่ตุ้ยมีปืนไม่ใช่เหรอ
ก็เมื่อกี้ยิงแล้วมันไม่รู้สึก
พี่ตุ้ยมินดี้
ไม่มีเป็นไม่เป็นไรเลยไง
พี่หญิงโดนข่วนหน้
จริงด้วย
เฮ้ย
า
เออ
จะเป็นอะไรไหมเนี่ย
หญิง เธอเธอจะติดเชื้อหรือเปล่าวะ
ไม่พี่หญิง
เธอจะเป็นอะไรไหมอ่ะเมื่อกี้ตำรวจก็หายไปเลยอ่ะ ไม่ใช่ว่าเขาละลายหายไปเลยนะ
พี่หญิงคิดว่าไอ้สัตว์ประหลาดพวกนั้นน่ะมันผสมพันธุ์กันเองอ่ะ
เอียว
อย่าบอกนะว่าพวกมันผสมพันธุ์กันอย่างนั้นน่ะไม่อยากจะนึก
พี่หญิงจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
นี่ลงตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้เรากระโดดลงไปตรงร่มพอดีไงเอาหนึ่งสองสาม
โอเค อือ
เออแล้วก็ก็ลง
แล้วก็ ปิ๊ช
อย่า
พี่หญิงเห็นมันพวกมัน
โอเค
พี่หญิงลงมาเร็วตรงลง่มาตรงร่มอ่ะ
ฟักไข อ่ะ เอา
เอาพี่หญิงลงทางปกติเหรอ
โอเค
โอ้ยเหนื่อยวันนี้
เหนื่อยมากเลยอ่ะ ยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยเออ
เอ้ยใช่ หิวมากเลยอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
พวกเธอฟังนะ ถ้าพวกเธออยากปลอดภัยขึ้นมาเร็ว
โอเค พี่หญิง
อ๋อไม่เป็นไรมันมีที่ ขึ้นมา
โอเคพี่ตุ้ยนั่งข้างหลังโอเค แล้วก็พี่หญิงนั่งข้างหลังเหมือนกัน
โอเค